สบายดีทุกคนสบายดีพ่อแม่พี่น้องและ FC บ่ว่าสิเป็นภายในหรือต่างประเทศเนาะมื้อนี้ก็อ่ามาหาสะพิษอ้าวสบายดีสะพิษว่าเตอ
ขนาดเกี่ยวข้าวยังกูจะผูงามเนาะโอ้
แม่นเนาะ
ส่งยังอันนั้นน่ะสาวพิษส่งเงิน
ทงยังอะนะ
โอ
บ่
้
เออกี่ว่าทงเงินนะ
ติดโตตลอดเวลาเนาะ เออเกี่ยวข้าวไวดี
ป้าเบิ่งในเพิ่นเกี่ยวข้าวนะใกล้สิแล้วเด้อบ่สะพิษ
แต่ยังเราจะปากเทิง
โอ้ยังซำนี่บ่อ๋อบ่แม่นเด้อเนาะแม่นเบิดบ่ทางนี้นะอ๋อยัง
เสียงเพลงแซวๆอยู่ก็อัดว่ะ
ยังได้อยู่ได้ทุกคนเลยอ๋อเด้อผุนเด้อผุนเด้อผุนเด้อปูนแม่นเบิดเด้อทางนั้นน่ะเด้ออ่าไปสิมาเกี่ยวข้าวซอยเพิ่นก็มาได้เด้อ
ตอนสิได้ลงเกี่ยวข้าวช่วยอันสวิตบอก
โดยโดย
เอาโซ่สีมือดูบา
ให้เบาลัดก่อนนะพ่อพี่น้องเอ้ยให้เบาลัดก่อนนะ
อ่าสบายดีสบายดีบ่าวสิเละ
โดยสบายด
สบายดีเดี้
สบายดี
อ โดย
FC ทั้งหลายเนาะ
สบายดีสาวหลาน้อยเด้
โดยสบายดี
อ
<laughs> สบายดีเช่นกันเด้อสบุญเปียงเด้อโดย
โอ้ยสบายดี วันนี้เราก็มากับทีมงานเราคือเก่าเนาะทุกคนเลย
โดย แม่นแล้วเนาะอืมเบิ่งแหน่
ทุกคนอย่าว่าเลยมาหลายคนบ่ลงไปเกี่ยวข้าวช่วยสะพิดบ่
เกี่ยวเขาไว้อะดีเนาะ
ไปนี่แหละเขาคนจะบ่งามปานใดเด้อคนไทยนี่ก็เลยแบบว่า
อืมเพิ่นเกี่ยวเขาไว้อะดีเนาะ
คนว่าเขาตาคืน
ผู้จบผู้งามขยันอีกทุกคนเลย ผู้เพิ่นเกี่ยวเขาว
ไว้ดีเนาะไผได้สิได้ไปเป็นสีภรรยา งานเนี่ย
กันภายได้เป็นคู่ชีวิตนี่ถือว่าโอเคได้เนาะดุมันขยัน ผุนเพิ่นเกี่ยวเขาวป้าเธอสาดาหน่อยยังบ่ได้ครึ่งหนึ่งของเพิ่นซำได้นี่
ลงขับแรงบ่สะพิดเนี่ย
เพิ่นเกี่ยวขาวเพิ่นก็บ่ได้ปิดหน้าปิดตาเนาะหน้าเพิ่นก็ยังขาวคือเก่าเลยทุกคนเลย
รู้บาง
เออผู้จบผู้งามเนาะ
แล้วแต่อารมณ์บ่ แล้วแต่อารมณ์ โอ้ยเนาะแนวที่ขาดบ่ได้ดิคือโทรศัพท์คือตัวเด็กที่โตตลอดเวลา
เพิ่นเพื่อว่าหนุ่มๆเพิ่นโทรมาเด้เนาะ
เอาไว้ฟังเพลง
เพิ่นก็สิได้รับหั้นนะ
โอ
เอ้ ออืมพุ่นบ่าสิแหล่บ่ลงไปเกี่ยวบ่บ่าแหล่นี่อะบ่โชว์สีมือแน่บ่ สาธุ
สบายดีสาวโสดสบายดี ยิ้มเลยกูว่าสาวโสดนี่เนาะ
ไปนี้
โดยสบายดีสบายดี
ข้าก็เข้าก็น่าอยู่นี่นะ
<laughs> โอ้ยผู้บ่าวผู้แพ้วกับผมมาซอยเนาะไปทางใดเนาะผู้บ่าวผู้แพ้วเนาะ
มาซอยอยู่ได้ก็เบิ่งได้กว่าเบิ่งแต่เข้า
สบายด
ดี
โดย <laughs> โดย
เป็นอะไรมื้อนี้คือว่ายิ้มแย้มแจ่มใส
แม่นเนาะคือว่าอารมณ์ดีเป็นพิเศษแท้มื้อนี้
โดย เนาะ ซบกับสีแดงๆเนาะเออ
ก็อยู่ไร่อยู่นาคือเก่านั่น
อยู่ไห้อยู่หน้าคือเก่า
โดย
อืมอืมอืมเพราะว่าเพิ่นก็เกี่ยวข้าวอยู่เนาะทุกคน
โดย
แต่ว่าเฮาก็
แม่นเลยเนาะ
รบกวนเวลาเพิ่นจัก10หรือว่า15นาทีก่อนเนาะ
โดย
โดย
ถ้าว่าสิห้องร่วมกันก็ย้านบ่ได้ยินทุกคน
โดย
เป็นอะไรเบาสีแหล่บ่กับ
โดย
สาวหลาน้อยมีหยังอยากถามเพิ่นบ่
โดยกะ
นี่
โดยตอนเพลจะกินแล้ว
อืมอืมอืมได้หยังกินมื้อนี้
อืมได้หยังน้อกิน
ไอ้ไปซื้อไอ้เกาเหลา
โอ้
อ๋อซื้อกับเรา
ซื้อเกาเหลามากิน
อืม
ซื้ออยู่ปากซอยผมบ่หรือว่าไปซื้ออยู่ตลาดตะลีเฮาเนาะ
บ่แถวบ้านเหนือนี่
เอ
อืม
ออยู่ใกล้บ้านเองเนาะ
โดยเพราะว่าเขาเจ้าก็ขายแนวกินอยู่เนาะแถวบ้านแถวหยังเฮานี่นะใกล้สิแล้วแล้วบ่เกี่ยวข้าวกินน้ำ
โดย ยังอยู่ประมาณทิศปลายนี่
โอ้อืมอืมไวพอสมควร
อืม
ไหวบ่บ่ไหวเด้เกี่ยวมื้อละสี่ห้าไร่
โดย
โอ้
ป้าเธอได้ดาอยู่ได้สิหาให้นี่เนาะ
อ๋อมือละสี่หาให้เนาะ
โดย เกี่ยวข้าวจักคน
ก็จ้างเขานำแหน่
โอ
อ๋ออืมอืม
้ โดยโดย
จ้างเขานำเนาะ
เป็นวัน
โดย
เป็นวันบ่หรือเป็นพอร์ต
เป็นวัน
อืมโดย
บ้านเจ้านี่จ้างวันเท่าไหร่สาวสาวผิด
วันละแสน
โอ้คือกันเนาะซะเนาะคิดว่า
หัก
คือกันกับบ้านเฮาเนาะ
ส่วนหลายก็ บ่มีผู้ใดอยากมาหั้นนะ
โอ
เขาบุก้นาไผนามันเดะ
โดยโดย
อ๋อแม่นเลยเนาะเขาก็ย่านหน้าเขาอะเขาก้อย
อืม
มันแบบมันแดดแล้วมันสุกเรียนกันเลยเนาะ
แม่นเลยเนาะโดย
มันบ่ทัน
เกี่ยวบ่ทันแหละเนาะ
อืมอืมอืมคือว่าทางสาวเปียงก็ถามว่ากระเป๋าหยังกระเป๋าโทรศัพท์เนาะเพิ่นว่า
โดย
โทรศัพท์
เป็นอะไรอ่ามีคนพิเศษแล้วบ่คือว่าพกติดตัวตลอดเวลาโทรศัพท์
ก็เอาไว้ฟังเพลงนี่แหละ
อ๋อ
อืม
โดยโดย
คิดว่าอันไว้ลมผู้บ่าวตบ่แม่นบ่ทางสาว
อ่า
บ่ไว้ฟังเพลง
ผิด อ๋อ
ยามเฮ็ดเวียกบ่ลมไผเดะ
อืม โดยก็คือลมช่วงตอนแลงบ่
แม่นบ่ โดยยามบ่มีเวียกมีงานเนาะ
โดยอืม
ยามลูกหลับแล้วว่าซั่น
โดยโดยนะตอนนี้ก็เป็นตอนเที่ยงๆเนาะเพิ่นก็คือสิฮ้อนแน่
อืม โดย
แม่น
ทุกคนเลย
แม่นแหละ
เฮาก็เลยแบบว่าทีมงานเฮาก็เลยซื้ออ่าของเล็กๆน้อยๆมาฝากเพิ่นเนาะพอได้
โดย
โดย
แก้ฮ้อน
โดย
เป็นเป็นหยังอ่ะใส่บนเตียงอะ
คือหยังน้อเนาะ
อ่ามีนี่เด้นี่ โอ้ย
อ๋อเด้อเป๊ปซี่
เป๊ปซี่ได้พ่อแม่พี่น้องเอ้
เป๊ป
บ่
ยว้
ซี่นม
อื
าใช่เนาะ
ขนม
ม โดย โดย โดย
เป๊ปซี่น้ำก้อนนมขนมพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
อ่า
โดย
ขนมยังคือเป็นเม็ดอะเนาะ
ขนมข้าวตอกบ่
เจ้าละน้อยฮู้อยู่บ่ขนมหยังน่ะ
เลย จังว่าขนม ขนมกระตอกว่าบัด
โอ้ ขนมกระตอกวะข้อยก็บ่ฮู้คือกันนะ
เลย
สร้างเรื่องเนาะคนเดือกโอ้
เออขอบคุณขอบใจหลายๆ
เลยอืมนมก็เป็นนมเปรี้ยวอีกเนาะโอ้ยัง
โดย นมเปรี้ยวนม
ก็ได้ลด
บ่
ส้มเนาะ
หุ่นเนาะ
แม่น
ช่วงนี้หุ่นอ้วนขึ้น
ชื่อ
เออ
FC เอามาให้หลายบ่หรือว่าจั่งใดเนาะ
มา
บ่
คือว่าอ้วนว่ะ โอ้
ก็ผู้ดีงามเนาะบ่อ้วนได้ทางสะพิดเลย
บ่กินให้เบิ่งเลยบ่เนาะขนมอะเนาะแซ่บอยู่บ่
มันอยากนะบ่
เออ
เอาไว้กินทีหลังก็ได้
เลย
โอ้โดยโดยเอาไว้กินทีหลัง
อ๋อ
เพิ่นก็สิอายได้เนาะ
ก็ได้เนาะ โดย
แม่นนะ
ไว้อย่างเนาะติมีคนแก้มน้ำอยู่มา
เออโดย
แนวนั้นบ่บ่สิละ
โดย บาสิรัตก็เว้าไปทั่วเนาะ
อืมโดยโดย
อ่าได้ข่าวว่าเจ้าเปิดใจบ่
เป็นแนว อันนี้ก็ยังโอ้ยังลมอยู่บ่กับคนเก่า
โดยกะมีลมคนเก่าคนใหม่แหน่
อ
โอ้มีคนใหม่เพิ่มืมานำ
ม
โดย
โอ้ คนใหม่นี่หลายอยู่บ่
กะคนตำคนนี่แหละตำคนตำใด
โอ
โด้ย
มาดูอืมก็เป็นธรรมดาได้เนาะเพิ่นก็ผู้จบผู้งาม
โดยก็ก็อยากตกลงปลงใจกันแล้วบ่เนาะกับผู้ใหม่หรือว่าจังไดเนาะ
ยัง
อ๋อ
มัน
บ่แม่นสาวผิดเลือกเก่งคือว่าจังเนาะสาวบุญเปียง เห็นว่าคนงามก็อยากเลือกหน่อยนึงเนาะ
บ่มันก็ใช้เวลาการคุยกันเนาะ
ฮะ โอ้ใช้เวลา
เบิ่งใจกันเนาะ แม่นแหละเนาะเราต้องเบิ่งดีๆก่อนเนาะก่อนเราสิเอาไผเข้ามาในชีวิตเราว่าซั่นซะโดย
ผู้ใหม่กับผู้เก่าค่ะก็ลมเท่าๆกันบ่หรือว่าคนเก่าพิเศษกว่านิดนึง
กะคนเก่าก็สิลมดนแหน่
โอ้
อื
โดย
ม
ก็พิเศษในนิดนึงเนาะ
เพราะว่าคุยกันโดนเติบเนาะ
โดย อ
มันก็สิรู้แบบว่าเออเราสิลึงเคยกันกว่าหั้นนะ
ืม โดย ก็คือสิให้ความสำอันสำคัญคนเก่าหลายกว่าเนาะ
โดย
แม่นแหล้วเนาะเพราะว่าเพิ่นคุยกันมาหลนแล้วแม่นบ่
โดย
อืมโดยโดย
เข้าเดือนแล้ว
ป้าเด้อเนาะสิเข้าเดือนแล้วก็ถือว่า
สิเข้าเดือนเอ้า
สิเข้าเดือน
ยังอีกสิบเอ็ดเดือน
จังได๋สาวบุญเปียง 11เดือนนี่สาวบุญเปียง
คุย เอ้า คุยกันอีกสิบเอ็ดเดือนนี่ก็ครบปี
อื
คือเพิ่นว่าสิเบิ่งเบิ่งใจกันนี่ฮอดปีหนึงเบิ่ง
มแม่นแหล้วเนาะ
ไปโดนๆ
โดยโดย
สาวสาวผิดสิเบิ่งใจอันน่ะผู้บ่าวจนฮอดปีหนึ่งบ่บ่
ก็ประมาณพุ่นละ
อ๋อเฮ็ดได้ได้สิได้ซองเนาะ
กันไว้ก่อน
โดยนะ
สาวบุญเปียงบ่แม่นจะกินลาบซี้นลาบงัวแล้วบ่จัก
โอ้ยอยากเลยเนาะ
บ่โดนดอกปีหนึ่งเนาะ
บ่สาวละน้อยว่าจังได๋สาวละ
อ๋อ
แป๊บๆ
น้อย
ก็แม่นแหล้วเนาะอยากอยู่ได้ดับซีน
โอ้
แป๊บเดียวก็ฮอด
นี่เนาะ
โดย
ของมักซั่นเด้บ่าวสิแดเอ้ย
แม่น
สเลบ้านหน้าบ่
โดย
เพลงสาวแหล่บ้านนาขึ้นแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
โดย
บ่แหล่คือสิเสียอยู่หน้าฮ้านแล้วพ่อแม่พี่น้อง
อภิธานมีคนโอบลมแบบที่ถืออกถือใจนี่คือยังสิจัดงานแต่งงานอีกทีหนึ่งบ่
แม่นเนาะเอาแม่นเด้อ
บ่จักแหล้ว
คิดอยากจัดอยู่บ่ล่ะในในมุกในใจ
ก็เขาว่าจัดก็สิสิแบบว่า เออแค่ผูกแขนน้อยเอาหั้นนะ
โอ้
โอ
สิ้บ่จัดใหญ่
โดยโดย
บ่
บ่อืม
เอาง่ายๆเรียบๆง่ายๆอืมขอเพียงแต่ฮักแพงกัน
แบบบ่ให้มันดังหั้นนะ
อ๋
อ้าว
แบบเอาแต่พี่แต่น้องก็พอแล้ว
อโดยโดย
เป็นเป็นอะไรคือแบบว่าบ่อยากจัดใหญ่
อืม
จัดใหญ่ก็มันของคุมื้อนี้ก็มันก็แพงหั้นเนาะ
โอ
โดย้
อ๋อแบบมันเบิด
แล้วและ
แพง
หลายเนาะ
สะเนาะ
นับมื้อไปมันก็เสียงสิแพง
อ่
นี่
สา
า
เอา
ระน้อยอดกินดาบซีนแล้วบัดนี้เนาะ <laughs> เพิ่นบ่จัดใหญ่ทุกคนเลย
ถ้าว่าจัดน้อยนี่มีหยังแหน่ครับ
โดย
งานดองกับจัดน้อยนี่
งานน้อยก็ส่ำใหญ่หั้นแหล้วแต่ว่าเราหาแต่พี่น้องเราหั้นนะ
โอ
โอ
้
แบบบ่ได้หลายบ่ได้หมดบ้านหมดเมือง
้โดยโดย
โอ้เป็น
โดย
มีหมูมีหยังอะไรเนาะ
ก็ของอยู่ของกินก็ส่ำเก่าหั้นแหละ
โอ
มีงัวมี
้
โดย
มีงัวคือเก่าเนาะงัวเหล่าเกียหั่นแหละ
โดย โดย
เพราะแต่ว่าเพิ่นว่าสิบ่หาคนหลายเพิ่นว่าอ่าย้านของอยู่ของกินบ่เพียงพอ
โดย โดยแม่นได้เนาะ
แล้วก็ย้านอ่าเบิดเงินหลาย โอ้
เลย
ยสผิดเนาะ
โดย
อ้าเพิ่นเพิ่นก็ย้านนั่นน่ะแฟนเพิ่นเบิดเงินหลายเนาะ
เออ เออเออ
แม่นได้เนาะอ้าวเพิ่นคิดใส่แฟนเพิ่นก่อนได้เนาะอ๋อ
เออบ่อยากให้แฟนเพิ่นเบิดเงินนั่นนะ เออ โอ้ถือว่า
เอาง่ายๆซะเพิ่นว่าเออนะ
ดีเนาะ อืม ความคิดเพิ่นก็ดีพ่อแม่พี่น้อง
โดย
แต่ผิดนี่ง่ายๆแนวใดก็ได้เพิ่นมาขอเพียงอ่ะหักเพียงกันผูกแขนน้อยๆก็พอเนาะ
อืม เลย
โอ้เนาะเนาะเนาะถือว่าเพิ่นก็บ่ได้ซีเรียสหรือว่าบ่ได้โฟกัสเรื่องแต่งดอกแต่งดองอิหยังเนาะ
โดยแม่นเด้อเนาะ
แต่ว่าต้องได้ครอบเนาะได้ครอบได้บอกหั้นนะทุกคนอ่าเจ้าโคลุงตาอิหยังต่าง ๆ เนาะ
โดย
คือเฮาผูกแขนน้อยนั่นนี่ก็เพิ่นก็รับรู้ว่าซั่นจ้ะ
แม่นก็ส่วนบอกเพิ่นหั้นแหละว่าเป็น
โดย
อืม
สักขีพยาน
โดย
แม่นเด้อเนาะโดย
คันบ่เฮ็ดเลยก็เป็นไปบ่ได้เนาะ
แม่นมันก็ต้องได้เฮ็ด
น้อยใหญ่เฮาก็ต้องได้จัดว่าซั่นจ้ะ
โดย
โดย
อืมโดยโดยง่ายๆสบายๆเพิ่นว่าเป็นจังไดทางนี้มีหยังอยากถามบ่
เลยนี่ได้อันนะสาวละน้อยอินดี้เนาะมีหยังอยากถามอยู่บ่เนาะอ่าเนาะสาวผิดเนาะ
โดย
โดย
อ่าเขาว่าคุยผู้บ่าวหยังก็บ่อยากเปิดเผยอยู่บ่เนาะผู้บอกผู้บ่าวซื่อในใดเนาะอยู่บ้านใดเมืองใดเนาะสาวละน้อยเนาะ
ยังยังบ่ถึงเวลาเนาะ
โดยแม่นเด้อเนาะ อืม
ยังบ่ถึงเวลาเพิ่นว่าเนาะ
ยังบ่ถึงเวลาบ่เนาะ
ยังยังบ่ถึงเวลาที่จะเปิด
โอ้
อืมคือตอนเปิดในตอนผูกแขนได้บ่เนาะ
บอกได้แค่ว่าเพิ่นอยู่อ่าฝั่งไทย
อื
เลย
เอ่อจังหวัดหยังก็บ่บอกอีก
ม
บ่บอก
โอ้เนาะดุนเด้เนาะ
เอาเอาบอกแบบ คร่าวๆไปพังอะไรนี่พังอีสานเฮานี่บ่หรือว่าจังได
แถวอีสานนี่ล่ะ
โอ
อื
้
ไทย
จัก
มจ้ะ
อีสาน
จักหนุ่มจะเด้เนาะหนุ่มบุรีรัมย์บ่หรือว่าจังไดเนาะ
ขอนแก่นเนาะเนาะ
ขอนแก่นบ่เออ
ปทุมธานี
บ่ติเนาะดุนเด้เนาะทุกคนเนาะ
บอกไปเลย
อืม
เอออันที่เว้ามานี่ถืออยู่บ่เนาะสักข้อหนึ่ง <laughs> หรือว่าแถวโคราชบ่เนาะหนุ่มโคราชบ่
ๆโอ้ยอ่ะอ่ะคือเพิ่
เอา
โดย
นก็ยัง
ส่ำนี้ก็พอแล้วเนาะ
พอหอมปากหอมคอ
โดย
แม่น
เพื่อเพิ่นเห็นน่ะเพิ่นสิจะว่ายิ้มบ่จักเนาะผู้เพิ่นนั่นคนฮู้ใจของเพิ่นนี่นะ
อืม
เวลาที่เว้าถึงเพิ่นนี่เพิ่นอาจสิแบบเขินๆแน่เนาะ
โดย
โดยแม่นแล้วเนาะ
เออก็แสดงว่ามีใจได้นี่ทุกคนเลย
อ่า
โดยก็คืออาจจะแบบแปดสิบเปอร์เซ็นต์แบบจากสาวบุญเปียงบ่
เนาะ
ข้อยว่าสงสัยหักแท้อยู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยนะสงสัยมีหักแท้เข้ามาเนาะ
เลย เลย
แต่ว่า
เพิ่นยิ้มตลอดเลยเนาะอันน่ะสาวอะนะ
แม่นเลยเนาะ
เลย
บุญเปียง
แต่ว่าเราก็คือแบบยังบ่แน่ใจ แต่ว่าเรื่องว่าฮักบ่นี่เปอร์เซ็นต์นี่มีแล้วทุกคนเลยคือฮักได้ดิ
แม่น
โดยแม่นเลยเนาะ
เอ อ
เวลาถามถึงเพิ่นก็ยิ้มมานะ อันนี้คือคำตอบของเพิ่นเนาะ
โดย
เลยเออ
แต่ก็ยังมีเผื่อใจหั้นแหละเนาะ
เออ
มันแบบ
อืม โดย
คือว่าแหล้วเราก็ยังแบบอยู่คนละฝั่งหั้นนะ
โดย
โดย
ยังบ่รู้ว่าเพิ่นเป็นจั่งใด
โดย
โดย
บ่ได้ชวนเพิ่นมาเล่นบ้านเล่นเมืองบ่
เพิ่นก็ว่าสิมาอยู่
อื
ยังโดนบ่เพิ่นสิมาหา
ม
พู้นแหละหกเจ็ดเดือน
โอ้หกเจ็ดเดือนเนาะ
ยังโดนเติบเนาะ
บ่แม่นอันสงกรานต์บ่เนาะ โดยนะอืมชาวบุญเปียง
เลขเนาะก็เลยแบบลืม
แมน
ลืมว่าสิถามเพิ่นเรื่องหยังบัด
โอ้
เนาะเนาะเอ่อชาวผิดขอทานนี่อารมณ์กับบ่าวน่ะพังไทยนี่เพิ่นมีของขวัญหรือหยังฝากมาให้แล้วบ่เนาะ
ยโดยโดย
บ่
ขอทาน
มีแต่เพิ่น
ฝากหัวใจมาบ่แนวนั้นบ่
อ่าโดย
โอ้ยพี่น้อง
มีแต่เพิ่นฝากค่านมมาให้
โดย
โอ
โน
ลูกสาว
้
โดย
เล็กๆน้อยๆ
อืมๆ
โดย อันแล้วอันที่จ้างคนเกี่ยวข้าวนี่ได้จ้ะเพิ่นบ่โอ้
โอ้น่า
เอ้
แน่แน่แน่เนาะ
โอ้มีเปอร์เซ็นต์หลายเด้
โอ้ บ่
ถือว่าผากมา
นี่คน
โดยโดย
หลายแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยถือว่าก็
เออ โดย โดย
ทางสาวผิดเพิ่นก็เนาะเพิ่นก็ยิ้มแย้มแจ่มใสเลยเนาะ
หน้า
โดย
อืมดีใจแหล้ว
หน้าตาสดชื่นเนาะ
โดย
โดย ก็คือทางเพิ่นเนาะ
สไตล์ว่าคนมีความรักกันเลยเนาะ
โดยแม่
ยังมีน้ำมันสาวพิษเด้เนาะความหักนี่
เพิ่นน่ะประมาณอายุเท่าไหร่เนาะเพิ่นเพิ่น
สามสิบปลาย
โอ้30ปลายโอ้ยอ้อๆอยู่เนาะ
อืม
ย่าง
สาวบุญเปียง
ย่างเข้าสี่สิบนี่แหละ
ยังอ้อๆอยู่เลย โอ้
อืม โดยโดย
ธรรมดาเนาะ
โดย
โดย
เพิ่นก็อ่าเป็นอันนั้นคือเจ้าบ่หรือสิเจ้าถามไปได้ได้นี่ เพิ่นเป็นบ่าวโสดบ่หรือว่าจังใด
บ่เพิ่นก็เคยมีครอบครัวมาหั้นนะ
อืม
โอ
เป็นพ่อหม้ายเนาะ
้โดยโดย
บ่ห่างบ่หมายคือกันเนาะ
โดย
โดย
ก็คือว่ามันก็บ่ได้โฟกัสหรือว่าบ่ได้อันซีเรียสตรงนั้นเนาะขอเพียงแต่ฮักมักกัน ขอเพียงแต่เพิ่นรับลูกเราได้แล้วก็เราก็รับลูกเพิ่นได้เนาะ
แต่ว่าเพิ่นบ่มีลูกหั้นแหละ
แม่นเด้อเนาะโดย
เอา
อ๋อ โดย
แฮ่งดีเลยเนาะ
ถ้าว่า
ถ้าว่าเพิ่นบ่มีลูกนี่
โดย
โดย ถ้าว่าเกี่ยวข้าวแล้วนี่สิได้ไปหาเพิ่นบ่อยู่ฝั่งไทยบ่เพิ่น
บ่ยัง
อ๋อ
อืมโดยโดย
เพิ่นบ่ได้มีส่วนบ่ว่าเอ้ยเจ้ามาเล่นนำข่อยบ่ประมาณนี้
บ่ บ่ได้
ว่าถ้าว่าเป็นบ่าวชิแหล่นี่
อื ม
ส่วนใดมาหาเองเลยได้ซำนี้บ่ได้ย้านได้ซำนี้นะอืมเฮ็ดบัตรเฮ็ดเบอร์แล้วมาแล้วเด้คน
หมายถึงหมายถึงไปหมายถึงผู้บ่าวต้องมาหาหรือผู้สาวต้องไปหา
ผู้บ่าวมาก็ได้บ่ย้านได้ดีแต่ตอนนี้
บ่
ยังแบบยังแบบคุยกันอยู่นะ แบบยังบ่ได้เว้ากันเรื่องแบบไปมาหาสู่กันนะ
โอ
อ๋อโด้ยๆคือเพิ่นถามมาตอนมื้อที่อันทางสาวผิดพร้อมเนาะอาจจะว่ามาแบบจึงกันผูกแขนกันหั้นนะอ๋อ
โดย โดย
ก็บ่ได้ถึงขนาดว่าสิแบบมาผูกคอต่อแขนกันเลยหั้นนะ
บ่เออก็มาเบิ่งก่อนเนาะ
โดย
โดย
โดยมาโอ้มาลมกันก่อน เห็นหน้าเห็นตาเนาะเห็นบ้านเมืองเราเป็นแนวใด
โดย
โดย
คือเวลาร่วมกันก็ได้อันวิดีโอคอลหากันอยู่บ่แบบเห็นหน้าเห็นตากัน
โดย
โอ
ได้เว้าคำหวานนำกันอยู่
้
อืม
บ่
สิเหลือบ่บ่าวสิเหล่บ่
รักรักนะจุ๊บๆจะได้นะ ได้เว้าคำหวานนำกันอยู่บ่อ๋อ
เนาะ
บ่บ่ค่อยได้เว้าความหวาน
มีแต่ มีแต่เป็นประมาณในฝันดี
อ๋อ
ก็ธรรมดา
เด้อ บ่
อืม
กันว่า
โดย ธรรมดาในแบบใดเด้เนาะก่อนนอนนี่หั้นนะ
มีมีบอกฝันดอกฝันดีอยู่บ่
ก็บอก ก็มีอยู่
เออโดยโดยอืม
โอ้ก็ถือว่าหวานแหละนี่ ทำนี่ก็ถือว่าหวานแล้วเนาะเพราะว่าหยอดอ่ามือละนิดมือละหน่อยเพิ่นน่ะให้หัวใจเป็นสีชมพูอีกครั้งหนึ่ง
โดยแม่นแหละเนาะหยอดไปหยอดมาก็อาจสิเต็มได้เนาะ
โดย โดย
เอาอดเอายังอีกอันสิบสองอ่าสิบเอ็ดเดือน
โดย
เพราะว่าเพิ่นฝากมาจักเล็กจักน้อยก็อยากให้เนาะให้เลี้ยงตากล้องแหน่สิ
อ๋อ
หม้อกระทะจักเอ่อหม้อหนึง พาสาวผิดไปเนาะเออ
ว่าบ่
แนวนั้นบ่บ่าวสิ
แม่นแหละสาวผิดก็ยังบ่ได้เคยออกไปเที่ยวไปหลิ้นใช่เนาะ
บ่
โอ้ถือว่ากดดันอยู่แต่ในบ้านเนาะสาวบุญเพียงเนาะ
อืม เพิ่นก็เลี้ยงลูกเด้เนาะลูกยังน้อยอยู่เนาะ
โดย
คือแบบว่ากลางค่ำกลางคืนก็บ่ได้ออกไปดิ้นเสียบ่
บ่
อืมโดยโดย
มันคาแต่ลูกเด้สิไปทางไหน
มีแต่
โดย
ก็มีหมู่คู่ส่วนไปอยู่บ่
บ่ได้หมู่คู่ก็ไปไผไปมันหมดแหละ
โอ
อืม
แบบต่างคนต่างมีครอบครัวหั้นนะ
้ โดยโดย
แยกกันอยู่
ภาระไผภาระมันเนาะว่าซั่นเนาะอ๋อ
โดย
คือว่าแล้วก็ต่างคนต่างมีครอบครัวแล้วคือว่าเงียบไปเลยเนาะหมู่คู่นี่ก็
โดย ก็มีแต่เด็ก
โดย
น้อยรุ่นใหม่เนาะ
อืมแม่นเลย
ก็มีแต่รุ่นน้อง
อืมโดยโดย
ชวนไปหั่นบ่
บ่แหละ
ที่เขาขึ้นใหม่นะไปดินไปเที่ยว
โอ้
อืมโดย
คือเพิ่นนี่ก็อาจจะหมายความว่าเบิดยุคแล้วยุคยุคของเพิ่นนะ
หมดยุคแล้ว
นึกว่ารุ่นน้องมาชวนชาวผิดไปซั่นนะ
โดย
บ่
บ่แลคิดว่าจังนั้นเด้
บ่ได้ไปทางใด
โดย
ก็เลยว่าอยู่เฮือนบ่เหมาะแม่
เลย
แล้วก็ออกมานานี่เนาะ
มีหมอกสองหม้องนี่แหละ
บ่อยู่เรือนก็อยู่นาเนาะ
คือ
แม่น
คือทางสาวผิดนี่แบบมีความฝันเป็นของตัวเองอยู่บ่เรื่องแบบว่าค้าขายทำมาหากินนี่นะแบบว่ามีความฝันอยากเปิดห้างบ่หรือว่าจั่งใดเฮ็ด
โดย
ก็คิดอยู่
ธุรกิจอิหยัง คิดอยู่เนาะอยากเฮ็ดเป็นประมาณใด
โดย ก็คิดอยากแบบ
อืม
อันเสริมสวยบ่
เปิด ร้านขายเครื่องเล็กๆน้อยๆนี่แหละขายผักแต่ว่า
อ๋อโดยโดย
มันก็เป็นความคิดซื่อๆหั้นแหล้วเนาะ
โดยอ่า
เพราะว่ามันแบบบ้านเรามันอยู่ในหั้นนะ
คือนั่นในสิ่งที่เจ้ามักเนาะ
โดย
เลย
สิ่งที่เจ้ามักแล้วก็อยากเฮ็ดเนาะเพราะว่าขายเครื่องนี่ก็ดีอย่างหนึ่งทุกคนเลยมันก็ได้เป็นนายตนเองเนาะ
อืม โดย
แต่ว่าก็คิดอยู่อย่างหนึ่งลูกหลานหลาย
แม่นแหละเนาะ
ลูกหล
โดย
กินเบิด
ยันแจกลูกหลานว่าซั่นจ้ะเนาะ
ยันลูกหลานไปกิน
เป็นหลักกินเนาะ
ทุนหายกำไรหมด
โดย
แม่น
โดยโดย
มันก็บ่ให้ผัดคือโพดไว้เนาะ
แม่น
โดยแม่นแหละเนาะ
เออเออเออเอาบางทีเพิ่นหาเป็นของตัวเองเพิ่นอาจจะบ่อยากก็มีเด้
มันหลายเนาะจะเป็นเปียง
คือแบบว่าเพิ่นกิน
เออแบบเบื่อเด้
โดยแม่นแหละเนาะ
แรกๆนี่ก็สิกินอยู่แบบประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์นี่ก็เบื่อแล้ว
อืม
แม่นบ่สะบุญเปียง ทิศสองทิศกระเบือนี่
แม่ เขาซื้อแต่แนวเก่ามาเด้
จนกำไร บ่มีบ่
โดย
มันสิไปซื้อบ่มีกำไร
เพื่อลูกหลานเพื่ออัน
ทุนหายกำไรหมด โอ้ยชาวผิดคิดว่านั่นนะ
อืมอืม
โดย
แต่เว้าถึงความเป็นไปได้เพิ่นก็มักสุด อยากขายเครื่องขายของอืมอืมอืมแม่นว่าไปเฮ็ดงานห้องโรงงานนี่บ่อยากไปบ่
อืม ก็
บ่เคยคิดบ่
โรงงานบ่เคยไปเดะ
อื
บ่เคยไปเฮ็ดงานโรงงานจักเทื่อ
ม โอ้คือบ่เคยจักเทื่อเนาะ
โดย อืมอืมเป็นจั่งใด
โดย
มันคำถามว่าเนาะสาวหลานน้อยอินดี้กับนี่เนี่ย
โดยก็คือสิเบิดแล้วล่ะเนาะ
เนาะเพราะว่าเราก็รบกวน
เรื่องหัวใจอิหยังเพิ่นก็
อ่า
บ่รู้แล้วเนาะ
พอถามถึงถึงเรื่องอ่าผู้บ่าวคนนี้ก็สิเขินเขินทุกคนเลย
แม่น
บิดซ้ายบิดขวา
เพิ่นยิ้มตลอดเลยเนาะ
อีกบ่โดนจะว่าสิได้ปิดแหละเนาะเนาะ
โดย
เออ
ชาวบุญเปียง
ถ้าปิดนี่ก็ต้องแบบว่าอ่าออกสื่อแน่ได้เฮ้ย
อ่ะ โดย
อย่าปิดคนเดียวเด้อเว้ย
แม่นแหละเนาะ
โดยจังหน่อยยันได้ปิดใจแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
แม่นเพราะว่า
ยิ้มเห็นบ่เว้าแล้วก็ยิ้มเว้าแล้วก็ยิ้มพ่อแม่พี่น้อง
เลย
อารมณ์ดีเป็นพิเศษวันนี้ค่ะอารมณ์ดีเนาะอืมอืมอืมก็ดีใจน้ำเพิ่นทุกคนเลย
โดย โดย
แม่นแหละเนาะ
ที่ว่าเพิ่นก็อ่าได้คนโอบคนลมอยู่ตอนนี้เนาะแต่ที่ว่าเฮ็ดให้เพิ่นยิ้มได้ยิ้มลายปานนี้นะทุกคน
โดย โดย คนคนนั้นก็คือสิสำคัญกับเพิ่นหลาย
อ่าโอเคเนาะทางเฮาก็ได้รบกวนเวลาเพิ่นก็เป็นเวลาโดน
โดย
เฮาสิได้ให้เพิ่นลงไปเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำคือเก่า
โดยค่ะ
โดยพ่อแม่พี่น้อง
โดย
ทีมงานเราก็สิได้กลับหรือว่าไปหาสาวโสดต่อเนาะทุกคน
อา
โดย
โดยแม่นแหละเนาะ
โดย สำหรับคลิปนี้ทางสาวเปียงและก็ทีมงานเนาะก็สิได้ขอตัวจบคลิปใหม่ก็สิได้กล่าวคำว่าสบายดี
โดย สำบายด
สบายด
สบายดี
ี
ี
โดยก็โอเคเนาะทุกคนเนาะทางสาวหล้าน้อยก็ได้เข้าไปโอ้ลมนำสาวพิษเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะมื้อนี้เพิ่นก็อารมณ์ดีเบิดมื้อว่าซั่นซะเพราะว่าถามไปยิ้มไปเนาะอ่ากะคนมีความฮักก็อาจสิประมาณนี้เนาะทุกคนเนาะโดยเพิ่นก็มีคนคุยแล้วเนาะคนคุยเพิ่นก็เป็นหนุ่มไทยเด้อแต่เพิ่นยังบ่เปิดเผยตัวเนาะเพิ่นก็ว่าคุยไปก่อนว่าซั่นจ้ะอ่า เพิ่นก็ยังไม่ถึงขั้นว่าปิดใจเนาะสำหรับหนุ่มๆที่อยากโอ้อยากลมนำเพิ่นก็สามารถทักเข้าไปหาเพิ่นได้ตลอดเนาะโดยก็ก่อนอื่นก็ฝากพ่อแม่พี่น้องเด้อกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สาวหล้าน้อยในเด้อเพื่อให้สาวหล้าน้อยได้มีกำลังใจและเฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะสำหรับคลิปนี้สาวหล้าน้อยก็สิขอลาไปก่อนเนาะสบายดี。